สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกเสริมพัฒนาการอ่านเขียนภาษาอังกฤษชุดที่ 19 กันต่อเลยนะคะ ใน The Best Kindergarten English Book 2 ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 67 68 69 70 71 รอได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะเด็กขาเด็กเปิดหนังสือไปหน้า 67 นะคะลูก 67 ก็คือ 67 67 เรามาดูกันนะคะ Lesson 8 Lesson 8 Colors Colors ก็คือหน่วยที่ 8 เกี่ยวกับอะไรคะ Color ก็คือสีนั่นเองค่ะเด็กขาเรามาดูกันค่ะนะคะคำสั่งมีอยู่ว่านะคะ Practice reading and writing by using the following words นะคะก็คือฝึกอ่านและเขียนตามรอยประ ฝึกอ่านและเขียนตามรอยประแล้วระบายสีให้สวยงามค่ะเด็กขาเรามาดูนะคะ ดูภาพแรกเลยนี่คือภาพ Apple Apple ในผลไม้สีอะไรคะลูก สีแดง อันนี้อ่านว่า red red R E D red สีแดงสออีสีดอเองอแดง สีแดงนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สองก็คือ number two นั่นคือกล้วย กล้วยสุกแล้วสีอะไรคะสีเหลือง ฉะนั้นอ่านว่า yellow yellow Y E L L O W yellow สีเหลืองสออีสีหอลอเอืองอเหลือง สีเหลืองนะคะ เด็กขาเด็กระบายสีนะคะระบายสีตามสีเลยนะคะ นี่สีแดง อันนี้สีเหลือง ต่อไปค่ะหมายเลข3 number 3 ก็คือตัวตุ๊กตานะคะ สีอะไรคะ pink pink ก็คือสีชมพู P I N K pink สีชมพูสออีสีจอโอมอชมพออูพู สีชมพูค่ะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายล่างสุดเลยนะคะ นี่คือมะม่วง มะม่วงเมื่อยังไม่สุกนะคะ นี่คือ number 4 มะม่วงยังไม่สุกก็คือสีอะไรคะลูก สีเขียวก็คือ green green G R E E N green นะคะ เด็กฝึกอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้อ่านว่าสออีสีขอเอียววอเขียว สีเขียวค่ะเด็กขา ต่อไปนะคะลูกหน้าต่อไปเลยนะคะ นี่คือหมายเลข 68 นะคะ เปิดไปหน้า 68 เลยค่ะ 68 68 นะคะ เรามาดูกันค่ะหมายเลข 5 number 5 นี่คือส้มนะคะ ส้มสีอะไรคะลูก สีส้มเลย orange orange O R A N G E ก็คือ orange สีส้มสออีสีสอโอมอสมสมโทส้ม สีส้มค่ะ ต่อไปนะคะ หมายเลข 6 นะคะ หมายเลข 6 ก็คือ blue blue นะคะ สี blue นะคะ เป็นชุดสีฟ้า อันนี้ก็เขียนผิดนะคะ เด็กขา ฉะนั้นให้เราแก้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นตัว L นะคะ ตัว L อักษร L ตัวนี้ก็เป็นตัว U ก็เขียนแบบนี้นะคะ B L U E นี่คือ blue สีฟ้า นี่ก็เขียนผิดนะคะ เด็กขาให้เด็กแก้เลยนะคะอันนี้สีฟ้าสออีสีฟอฟาฟาโทฟ้า สีฟ้าค่ะเด็กขาต่อไปค่ะ หมายเลข7ก็คือ seven นี่คือองุ่นองุ่นสีอะไรคะลูก สีม่วง สีม่วงคือ violet violet นะคะ V I O L E T violet สีม่วงสออีสีมองอม่วงม่วงอีกม่วง สีม่วงค่ะเด็กขาต่อไปค่ะ ข้อที่ 8 number 8 number 8 นะคะ คือกระเป๋าสีอะไรคะลูก สีน้ำตาล กระเป๋านี้สีน้ำตาลเด็กก็ระบายสีน้ำตาลลงไปนะคะ ก็คือ brown นะคะ B R O W N brown สีน้ำตาลสออีสีนอมนำนำโทน้ำตะวันลอตาล สีน้ำตาลนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลข 9 นะคะ หมายเลข 9 ก็คือรองเท้านะคะ รองเท้าอันนี้ รองเท้าคนนี้เขาบอกว่า black black สีดำนั่นเอง B L A C K black สีดำสออีสีดำดำสีดำค่ะ สุดท้ายค่ะเด็กขาก็คือเสื้อนักเรียนสีอะไรคะ number 10 ก็คือ สีขาว white white W H I T E white สีขาวสออีสีขออวขาว สีขาวเด็กขาอันนี้เราไม่ต้องระบายก็ได้นะคะ เด็กขาเอาต่อไปนะคะ เด็กให้เปิดหนังสือไปหน้า 69 นะคะ 69 ก็คือ 69 69 นะคะ ก็เหมือนเดิมคำสั่ง make lines to match between pictures and colors ก็คือโยงเส้นจับคู่สีให้สัมพันธ์กัน และระบายสีให้สวยงามค่ะเด็กขาเมื่อตะกี้นะคะ ด้านหน้าครูบอกให้เด็กระบายสีมาแล้วใช่ไหมคะก็ง่ายสำหรับเด็กๆเลยนะคะ เรามาดูนะคะ เมื่อกี้กล้วยก็คือสีเหลืองแอปเปิลสีแดงองุ่นสีม่วง ส้มสีส้ม มะม่วงสีเขียวฉะนั้นง่าย ๆเลยนะคะ เด็กขาเรามาดูคำแรกคำนี้ว่า red red ก็คือสีอะไรคะลูก สีแดง ฉะนั้นสีแดงนี่หนูต้องโยงไปหาอะไรคะลูก โยงไปหา แอปเปิลเลยนะคะโยงไปหาภาพแอปเปิลเลยนะคะต่อไปค่ะคำที่สองก็คือ green green สีอะไรคะ สีเขียว เขียวฉะนั้นเมื่อกี้เราดูมาแล้วก็คือตรงกับอะไรคะลูก ไปหาภาพอะไรคะ มะม่วงค่ะ มะม่วงอยู่ไหนคะมะม่วงอยู่ตรงนี้ล่างสุดเลยโยงมาเลยค่ะเด็กค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สามก็คือ orange orange ก็คือส้มค่ะ ส้มก็คือไม่ต้องไปไหนเลยก็คือตรงกับหมายเลข4ก็คือส้มอยู่นี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ yellow yellow คืออะไรคะเมื่อกี้กล้วยใช่ไหมคะ เด็กขาก็โยงจากนี้ไปหาภาพอะไรคะกล้วยอยู่ไหนเอ่ยโน่นอยู่ข้างบนเลยต่อไปค่ะ สุดท้ายท้ายสุดเลยนี่คืออะไรคะ violet violet ก็คือสีม่วง ฉะนั้นสีม่วงไปหาอะไรคะลูก ไปหาอะไรคะ grape ก็คือไปหาองุ่นนั่นเองอยู่นี่ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะเด็กค่ะ เอาละค่ะเด็กขาดูต่อเลยนะคะ หน้า 70 นะคะลูก 70 นะคะ มี 7 กับ 0 นะคะ 7 กับ 0 ก็คือ 70 70 นะคะเอาดูคำสั่งเลย Practice reading and paint pictures นะคะฝึกอ่านและระบายสีให้สวยงามค่ะเด็กขาฝึกอ่านและระบายสีให้สวยงาม เรามาดูเลยตอนนี้เป็นประโยคแล้วนะคะให้เด็กอ่านประโยคตามคุณครูเลยนะคะลูก The dog is brown. The dog is brown นะคะก็คือนะคะสุนัขสีน้ำตาล ฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระบายสีสุนัขตรงนี้สีอะไรคะลูก สีน้ำตาลนะคะเด็กขา ตอนนี้สีคุณครูก็ให้เด็กๆนะคะระบายเหลาสีก่อนทำงานนะคะเอาละค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูนะคะดูภาพที่สองเลยคำนี้นะคะ The hat is pink. The hat is pink ก็คือหมวกสีชมพูค่ะเด็กขา ฉะนั้นตรงนี้หนูต้องระบายสีอะไรคะลูก หมวกสีชมพูก็คือสีชมพูนั่นเองนะคะเด็กขานะคะใช้สีไม้กับสีเทียนนะคะระบายผสมกันได้เลยค่ะ ก็อยู่แล้วแต่เด็กๆนะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะต่อไปค่ะ หน้าต่อไปก็คือนะคะหน้า 71 ค่ะลูก หน้า 71 ค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ 71 ก็คือ 71 71 นะคะ 71 เรามาดูคำอ่านว่าอย่างไรคะ The car is black. The car is black ก็คือรถสีอะไรคะเด็กขา black ก็คือสีดำนะคะ รถยนต์สีดำ ฉะนั้นตรงนี้เด็กๆต้องระบายรถยนต์สีดำระบายลงไปเลย ฉะนั้นนะคะ เพื่อความสวยงามที่หน้ากระจกนะคะ เด็กขาเด็กเว้นไปเลยนะคะ เราจะได้มองเห็นเวลาหนูระบายเนี่ยระบายมองเห็นเป็นตัวรถนะคะ อ้าวนะคะ สีกระจกเราไม่ต้องระบายนะคะ ระบายตัวรถสีดำนะคะ ต่อไปค่ะสุดท้ายก็คือ The bicycle นะคะ is blue. The bicycle is blue. จักรยานสีอะไรคะลูก blue จักรยานสีฟ้าค่ะเด็กขาเด็กก็ระบายจักรยานสีฟ้าตรงนี้เลยนะคะลูกนะคะระบายด้วยสีฟ้าอันเล็กๆก็ใช้สีไม้มาช่วยได้ค่ะเป็นอย่างไรคะเด็กขาเอาละค่ะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียนแล้วก็ระบายสีนะคะเด็กขา วันนี้คุณครูก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ Goodbye.